โอ้ย ทำไมมังกรไม่ตอบไลน์สักทีวะ ไปติดสาวที่ไหนแน่เลยเนี่ย
ไม่ใช่หรอกมั้งครับ
ถ้าไม่ใช่แล้วทำไมไม่ตอบอ่ะ นี่ห้าวันแล้วนะ
แล้ว คุณใหญ่เป็นอะไรกับมังกรเหรอครับ ทำไมต้องรอให้ตอบไลน์ด้วย
ก็ มัน เป็นเด็กฝึกงานที่ จี Design ใช่ปะ
แน่ใจเหรอครับว่าเป็นแค่เด็กฝึกงาน
ก็เออไง
แล้วทำไมไม่โทรหาล่ะครับ ขอเบอร์ที่ G Design ก็ได้นี่
เออวะ แต่ไม่เอาอะ ถ้ามันอยากคุยเดี๋ยวมันก็โทรมาเองปะ ทำไมต้องโทรไปด้วยอ่ะ จะว่าไป ช่วงนี้มีเบอร์แปลกโทรมาบ่อยๆ แก๊งคอลเซ็นเตอร์แน่เลย หรือมังกรโทรมา โอ๊ยไม่น่าใช่หรอก